พระคุณของข้าว ดุจดาวท้องฟ้า เลี้ยงพวกเรามา แต่เล็กเติบใหญ่ ชาวนาถือคันไถ วัวควายคู่ใจ สุ่มกลางแดดไฟ เพื่อได้ข้าวเอ่ย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เด็กๆก็มาพบกับคุณครูมิ้วแล้วก็คุณครูน้ำพุอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ในเรื่องหน่วยข้าวค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย
ค่ะวันนี้นะคะ คุณครูมิ้วและคุณครูน้ำพุนะคะ มีความรู้มาให้เด็กๆเยอะแยะมากมายเลย เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ คุณครูมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาท่องคำคล้องจองกันก่อนอีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย อ่าถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ พระคุณของข้าว ดุจดาวท้องฟ้า เลี้ยงพวกเรามา แต่เล็กเติบใหญ่ ชาวนาถือคันไถ วัวควายคู่ใจ สุ่มกลางแดดไฟ เพื่อได้ข้าวเอ่ย
เด็กๆเก่งมากเลยค่ะปรบมือค่ะ สำหรับคำคล้องจองนะคะ ที่คุณครูนำมาให้เด็กๆท่องวันนี้ มีชื่อว่า ข้าวเอ๋ยข้าวสุกค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้ในหน่วยข้าวกันเลยค่ะ
หนึ่งค่ะ ชนิดของข้าว ข้าวที่คุณครูนำมาวันนี้ มีทั้งหมด สี่ ชนิดด้วยกันค่ะเด็กๆ หนึ่ง ข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลินะคะ จะมีลักษณะเม็ดเรียวยาวกลิ่นหอม คล้ายใบเตยค่ะ สอง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะคะจะมีลักษณะเรียวยาว สีขาวขุ่น พอนึ่งเสร็จนะคะก็จะจับตัวกันเป็นก้อน ลักษณะคล้ายกาวค่ะ สาม ข้าวขาว ข้าวขาวนะคะ จะมีเมล็ดยาวๆ สีขุ่น พอหุงเสร็จก็จะร่วนสวยงามค่ะ และสี่ค่ะ ข้าวเพื่อสุขภาพ ก็คือข้าวที่ยังไม่ผ่านการขัดสี จะมีกากใยและสารอาหารมากมายเลยค่ะ เช่น ข้าวกล้องและข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
สอง ส่วนประกอบของต้นข้าวนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ใบ สอง รวงข้าว สาม ลำต้น สี่ ต้นแขนงหรือต้นหน่อค่ะ และห้านะคะ ก็จะเป็นรากค่ะ สาม ระยะของต้นข้าวนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสี่ระยะค่ะ หนึ่ง ระยะของต้นกล้านะคะ เริ่มตั้งแต่ที่มีเมล็ดเล็กๆ มีใบเล็กน้อยค่ะ สอง ระยะแตกกอนะคะ คือจากที่มีหนึ่งต้นก็จะมีขึ้นมาอีกเยอะๆจนเป็นกอ สาม นะคะ ระยะสร้างรวงค่ะ จากที่ต้นข้าวแตกกอแล้วก็จะมีการสร้างรวงที่มีเมล็ดสีเขียวลีบๆค่ะ สี่ นะคะ ก็จะเป็นระยะเก็บเกี่ยวค่ะ จากที่มีเมล็ดสีเขียวก็จะกลายเป็นเมล็ดสีเหลืองทองค่ะ
สี่ ประโยชน์ของข้าวค่ะ ข้าวที่เรารับประทานไปเนี่ยมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ อย่างเช่นเมล็ดของข้าวนะคะ ก็จะทำให้เราอิ่มท้องเมื่อรับประทานไปแล้วก็ให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ ส่วนต้นข้าวนะคะ เราก็จะนำไปเป็นอาหารของสัตว์นะคะ อย่างเช่นที่เราเรียกว่าฟางนั่นเอง ห้า ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากข้าวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารขนมขบเคี้ยวของเด็กๆต่างๆนะคะ อย่างเช่นข้าวแตนข้าวต้มมัด สอง แป้ง เส้นก๋วยเตี๋ยวก็ทำมาจากข้าวนะคะ สาม ขนมปัง ขนมปังที่เด็กชอบทานเนี่ย ส่วนประกอบหลักๆก็คือข้าวค่ะ และสี่ค่ะ น้ำมันรำข้าวก็ทำมาจากรำข้าวนั่นเองค่ะ และยังมีผลิตภัณฑ์ความงามต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสบู่น้ำนมข้าว ยาสระผม และก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆ เยอะแยะเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆได้ความรู้กันไปเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ ในเรื่องของหน่วยข้าวค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูมิ้วแล้วก็คุณครูน้ำพุนะคะ ก็จะพาเด็กๆไปทบทวนความรู้อ่าไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องของ
หนึ่งค่ะ ชนิดของข้าว สอง ส่วนประกอบของต้นข้าว สาม ระยะของต้นข้าว สี่ ประโยชน์ของข้าว และห้าค่ะ ผลิตภัณฑ์จากข้าวค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้ความรู้จากคุณ